ชิบหายแล้ว มิดล้อ รถเปล่าวะเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว สวัสดีครับ อ่ะ โอเคครับผม ตอนนี้มาดูหน้างานที่กิ่งแก้วนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ พอดีมาถึงแล้วนะครับผม ลมอะไรรั่วเนาะ เอาลมรั่วอีกแล้วทุกคนนะครับ นี่เดี๋ยวเก็บผ้ารอก่อน เพราะว่ามีรถจอดอยู่ข้างในนะครับ ติดคิวนะครับ สองคันนะครับ ลมรั่วอีกแล้วทุกคน อ๋อ ลมที่มัดยางไว้นะครับ มันรั่วนะครับ เดี๋ยวค่อยมายัดใหม่นะครับ แล้วเราเก็บผ้าก่อนนะครับ นี่ เก็บผ้าก่อนนะครับผม รออีกตั้งสามสี่คันนะครับทุกคน แต่ขยับกันเสียทีนะครับ โอ้ย จากที่รอมาพักใหญ่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหน้างานกันทุกคนนะครับ เป็นแบบไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวถามคันนี้ก่อนนะครับ ถามตาเตี้ยก่อนนะครับ ไหนพี่เตี้ย เป็นโครงการหมู่บ้านอยู่ซอย 17 นะครับ กิ่งแก้วนะครับผม ช่วงนี้เริ่มมีงานในกรุงเทพอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูสภาพหน้างานก็ไม่ค่อยเละเท่าไหร่นะแสดงว่า ฝนมันไม่ได้ตกแรงเท่าไหร่นะครับทางนี้นะครับ ถ้าตกแรงไม่น่าจะเข้ามาได้นะครับทุกคนนะ เราดูความลำบากของเราก่อนว่าจะให้เราลงตรงไหน อ๋อนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะครับก็คือตีทางเข้าไปข้างในนู่นนะครับ อันนี้คือจะให้ถอยหลังเข้าหรือเดินหน้าเข้าผมยังไม่แน่ใจเลยนะ รอยเหมือนเขาถอยตรงนี้ออกมานะทุกคน เห็นไหม น่าจะเดินหน้าไปมากกว่านะ ไม่น่าจะถอยหลังนะครับน่าจะเดินหน้าไปนะทุกคนเดินหน้าก็ไปนู่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับร้อนนะครับ ลงไปนิดเดียวเหงื่อแตกแล้วนะทุกคน โอเคได้แล้วนะครับ ได้ระดับแล้วนะครับ เดินหน้าเข้านะครับผม เห็นค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ทำงานลำบากหน่อย ค่อนข้างที่จะแก่งด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ย ตับเลยอ่ะ ได้เวลาแล้วครับถอยกลับทีนี้ จมอีก เป็นไงแบบนี้ ถอยกลับยังจมก็ว่านะ จิบหายแล้วมิดล้อ รถเปล่าวะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว เป็นดินดำนะครับ แตก จะแตกก็ด้วย โอ้โหค้ำหน้าเลย สวยแล้ว มีสลิงนะ โอ้
ที่คล้องอ่ะข้างหลังอ่ะ
ฮะ
ข้างหลังมีคล้องอ่ะ
ไม่มีอะดิ มีก็เกาะไอ้ตรงนั้นอ่ะอย่างเดียวอ่ะ พอเกาะเอาไอ้นี่ปุ้งกีเกาะกระบะใหม่ก็อีกทางอีกเออ
ไม่ได้ ในรุด
หาที่คล้องก่อนทุกคน คล้องตรงไหนได้ทีเนี้ย โอ้ อ่ะโอเคนะครับ รอดมาได้แล้วนะครับผม เดี๋ยว เดินหน้าถอยหลังก่อนนะครับ เล่นแทบแย่เลยนะครับหน้าสุดเลย เนื้อว่ากันชนแตกไปแล้วนะครับ โอ้เกือบตายนะครับผม นึกว่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับสภาพหน้างานเป็นแบบนี้ หมิ่นนิดเดียวเอง โยกเอานะครับทีนี้ พื้นที่มันจำกัดนะครับผม นะโอเคนะครับ แน่ดีนะรอดมาได้นะครับ นึกว่าเรียบร้อยไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวลงไปดูกันชนก่อนนะครับเป็นยังไงเนาะนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สภาพก็ เละนะครับ โอเคนะครับกันชนไม่เป็นไร โอ้
หน้าจมไม่
หน้าจมมันเนี่ย สั่นแล้วมั้งทีนี้ โอเคนะครับ ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ยังหล่ออยู่ ยังหล่ออยู่นะครับทุกคน โอ้ เอาซะแย่นะครับ เที่ยวนี้ อ่ะ อย่าลืมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ฉลองครบ 3,000 นะครับผม ตอนนี้ก็ 3,000 Subscribe แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็กดติดตามไว้ละกันนะครับ หน้างานก็จะมียากมีง่ายแบบนี้แล้วนะครับ มาเจอหน้างานแบบนี้ก็ต้องทำใจนะทุกคน ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันนะครับผม คลิปหน้าจะพาไปไหนก็ติดตามกันไว้ละกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ